ได้ให้ฟัง
จะกระจี้หรือเปล่า
แม่ ว่า
ฟังรู้เรื่องจริงหรือเปล่า ป้าบอกว่าอะไรคะมาริน
ช็อกโกแลตหมู
ช็อกโกแลตหมู
ไอ้งู ถูกหรือเปล่า
มันมีช็อกโกแลตหมูที่ไหนหรอ
เล่นถูมือให้หน่อยอ๋ออีกข้างหนึ่งโอเค
ทุทุ
ใกล้จะหมดแล้ว
ใส่ช็อกโกแลตหมู
ดมอะไร
ชอบดมอ่ะคนนี้
อร่อยไหม คุณย่าให้มานะ
ใจ
อืม อืมสุดยอดเลย สุดยอดเลย ขอบคุณคุณย่าหรือยัง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ